ความเร็วแสง สวัสดีครับผม
วันนี้ขอเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ ขอไม่ถ่ายนะคะ
เพราะว่า
ถ่ายเลย
เพราะว่าเป็นอะไร
ขอเป็นกระเทยเป็นกระเทย
ดาราอีกแล้ว
คอยเพิ่งมาไลฟ์เหรอหื
อ่ะก็แค่พี่พี่ตังถ่ายพี่ตัง โอเค เพราะว่าหนูตั้งกล้องหน้าไว้
สวัสดีครับผม เอ้าฝากติดตามช่องตังเลยนะครับ อันนี้ช่องหนูเหรอ
มาค่ะ พี่ตังถ่ายพี่ตังเลย
เอาอย่าว่า อยู่ดีเราก็ได้ถือสองกล้องนะครับ ถือกล้องน้องด้วย หน้าก็เลยเป็นแบบนี้ เราอยู่กล้องเราฮักเพลงนะครับ ตอนนี้ นี่ไงน้อง พี่จอนช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรล่ะ
กล้องน้อง
เธอเธอก็กลับกล้องสิ
กลับไม่เป็นนะแพงพี่กลับไม่เป็น
มาแล้วนี่พี่น้อง
ถ่ายอีกก็ได้
กลับไม่เป็นถ่ายได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าพี่พ่อแม่แม่บอกว่า
ฮัลโหลค่ะ
แล้วก็ทำชื่อชื่อช่องแต่ละคนให้ด้วย แดนที่มา เออเป็นเป็นแมนโปรโมทอยากฮู้ว่าแดนเซอร์ที่เต้น
ซื้อยังซื้อยัง
คู่ขวัญของน้องชื่ออย่างแน่
ชื่อน้องตัง
มีช่องใดแน่มีนะมี
อุ้ย ดีไซเนอร์เอ้ยสีเขียวบอก
แมนของเธอสีชมพูพี่เห็นอยู่
สีแดง
สีแดงของพี่ว่าจะเอาตัวนั้นแล้วพี่เห็นของตัวใส่แล้วมันคือลิ้นอันนี้แม่
เอาไปเข้าไปหาแดนเซอร์คนแรกก่อนเอาไปตังก่อน นี่ค่ะแนะนำตัวนะคะ
เฮ้ย
นี่อันนี้
ตังตังศิลวิทย์ช่องอะไรพี่ตัง
สสวัสดีครับฝากช่องตัง สิรวิชญ์ลำเพลิน show OFFiCIAL ด้วยนะครับ
ผู้ใดอีกล่ะ
เต้นอยู่ตรงนี้เลย
จะอยู่ตรงนี้เลยมีคนทักมาบอกให้
ตังมาพี่มาพี่อ่ะ
ฝากช่องตังสิรวิชญ์ลำเพลิน
อ่าน เปิด
show OFFiCIAL ด้วยนะครับ
เออเปิดวาร์ปหน่อยหยุดเอ่อเฟซบุ๊กอะไร
มีคนทักมาบอกให้ว่าคุยอะไรสดสบายสามอยู่
ตังสิรวิชญ์ครับ
อ่าตังศิลวิทย์ครับผมนี่เด้ออัน
ตื่นแล้ว หนูตื่นไหมหนูตื่น
แดนเซอร์
ตื่นแล้วเหมือนกันไล่มันเพิ่นหา
ของน้องอีกหนึ่งคน
ตอนนี้ก็จะยืดจักหน่อย
นี่เราจะไปสามเพิ่นหาเพิ่นมาแพงมาไป
พี่แพรตอนนี้ก็จะยืดจักหน่อย
จังเนยจังน้อยบ้านในแจ้งหนาได้
เพราะว่าเพราะว่ายกลัง
เออ
ขนพ็อปวันนี้
นี่นี่นี่
ลูกเกอร์
สวัสดี
นี่ได้ทำน้องฮักแพง
หลบมาทัน
โสดไหมคะ
แต่ว่าผมก้อนเลยแบบว่าจะอุ้ยอุ้ยดนตรีเลิศทำ
แม่
เปลี่ยนชุดไหมวันเนี้ย
เปลี่ยนชุดอะไร
มันมีอะไร adapt ได้ไหม
ได้แม่ก็คือใส่กางเกงเลือบใส่เสื้อเหลือง
พี่อาร์มพี่อาร์มวันนี้หนูจะเล่นกับพี่อาร์มนะแม่
ใส่หมวกได้ไหม หมวกเส้น ไปละ
อ่าอ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับอาร์มี่ธีรพงศ์นะ
วันนี้หนูจะพูด วันนี้หนูจะเล่นกับแดนเซอร์นะคะ หนูจะไม่เต้น
โอเค
อ๋อเนี่ยเออมาไปอีกละ
นี่
เจอเลยวันนี้
น้องยังก่อนเนี่ย
อาร์มี่ธีรพงศ์ครับ
พี่อาร์มี่
ช่องช่อง YouTube มีไหม
ยังไม่มีครับรอรออยู่ครับ
เอา Facebook ว่ายังไง Facebook ชื่อ
อาร์มี่ธีรพงศ์ครับเฟซบุ๊ก
กดดันพ่ออำนวยอยู่แล้วว่าได้เปิดให้
เจอกันเลยวันนี้
น้องมาแล้วนะทุกคน
เจอกันเลยค่ะดูสิเลน
มาแล้วนะคะ
ไปดูช่องตังนะกำลังกำลังถ่ายคลิปมานี่
อันนี้ก็เป็นแดนแดนที่เต้นกับน้อง
วันเดี๋ยววันเดี๋ยววันเดี๋ยวเอ้ย
กำลังถ่ายเด้อนี่ถ่ายเสร็จปุ๊บลงปั๊บ
อันนี้เนี่ยคนนี้อีกคนนึง
นี่นี่พี่อันนี้ก้อนก็ได้เนี่ย
เน็ตไว้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเซ็ตหนักก่อน
พี่ยังล่ะ คนนี่บอกอันนี้แดนแดนหกคนบ่เนี่ย
อันนี้แดนเหมือนกันแดนหกคน <laughs> ครูเต้ยใช่ไหมนี่
ใช่กับยายปอขึ้นเพลงเปิดตัวพี่ท็อปค่ะ
น้องเล็ก
เปิดตัวพี่ท็อปบ่
น้องเล็ก น้องเล็ก
ใช่กับครูปอขึ้นเพลงเปิดตัวพี่ท็อปค่ะ
อะไรนะ
เพื่อนเป็นอะไรคะ
เป็นแดนเซอร์ค่ะ
ไม่น่าจะอีกคนนึงนี่เด้พี่ยังนี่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 อีกคนนึงนี่
ที่สำคัญอะแต่งหญิงเลยนะ
พี่ยังนี่
มาก่อนเปิดวาร์ปก่อน
ที่สำคัญคือแต่งหญิง
พี่ยังนี่
แต่งหญิง
ครูปอแต่งหญิง
ครูปอแต่งหญิงเป็นบัวผันค่ะ
บล็อกตาสีฟ้าพี่กาบล็อกตาสีฟ้า
เอาหัวบัวพันมา
ยูทูบช่องอะไรชื่ออะไรครับ เอาเฟซบุ๊กชื่อหยังเปิดวาร์ปนี่
เฟซบุ๊กธนัสนัน
เฮ้ยครับด้วยพูดครับพูดครับ
เอาตอบเอาตอบคำ
เด็กเด็กเสิร์ฟพี่ตะคุณรอๆ
คำถาม
เมืองเลยเมืองเลยขาวข่าวเนาะคนเมืองเลย
เออ วันนี้จะต้องได้สอบ
แต่คนว่าตอบแล้วเด้
พี่ก้าเมืองเลยข่าวมาก
อ่าแบบไหนดี
แบบได้นี่ แบบได้นี่
ผิดกันบาดนี้ล่ะพี่น้อง
ขอตอบในชั้นศาลค่ะ
อยู่ในชั้นสามไม่เอาทานเลย
พรุ่งนี้มาตอบ สิแล้ว
ให้ไปปรึกษากันก่อนมาตื้อ
อยู่ในทีมหกคนอยู่ในทีมหกคนของแดนน้องฮักแพงครับ
ต้องนัดกัน
ทีมหกคน
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เต้นลายเต้นลายใหญ่สุด
เป็นรายใหญ่สุด
ไหนคะโชว์ได้ไหมคะ
ยังก่อนใครก่อน
โชว์ท่านนี้ได้ไหมคะ
เอาลอกเอาลอกเอาเพลงลอกในดอกเอาผิดได้
นี่เลย signature
signature ก็คือ
ตาโพดตาโพด
วันนี้จะเล่นไหมถ้า signature
โมเอาหนูสิหัว
ไม่ได้ น้องน้องบอกว่า
หนูสิหัว
เป็นรีให้เป็นรีเลนทั้งหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันแต่ละคนไปคอมเมนต์ใส่คอมเมนต์ใส่อันใส่วาบเจ้าของให้แน่
ได้เดี๋ยว
ซื้อช่องซื้อหยังจังใดผู้ใดเนี่ยเพิ่นอยาก
จะอันนี้ช่องน้องหลิวใช่ไหม
ใช่เพิ่นอยากติดตาม
เขาตัว
เดี๋ยว
อันนี้
นี้
ไปวับช่องน้องหลิง
ช่องน้องแพง
ช่องน้องแพง
ได้ครับ
ช่องฮักแพงด้วย
อันนี้ช่องใคร
เนี่ยเขาแบบว่า
ช่องพี่ตัง
ช่องพี่ตังสวลี
แฟนคลับอะบอกเลยว่าถ้าแต่งตัวเสร็จอะไรเสร็จอะอยากให้ถ่ายแบบว่าเป็นเป็นทีมอะ
เอามาแล้ว เป็นเซตวันนี้
ได้ค่ะ
อยากถ่ายเป็นทีม
วันนี้เรามีเวลาเยอะอยู่เนาะ
แม่ แม่เพื่อนบอกว่าอยากให้ถ่ายเป็นทีมไหมค่ะ
วันนี้เนาะมีเวลาเยอะอยู่
แต่งหน้าแต่งหน้า
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เดอะซิ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะรีบแต่งหน้าเซตผม
เดอะซิเดอะซิเดอะซินะคะ
แล้วฉันไม่สวยตรงไหน
เดี๋ยววันนี้แต่งหน้าเซตผมแล้วก็ถ่ายรูปเซต
ปกติฉันไม่สวยหรอ
วันนี้หนูจะไปแต่งหน้าห้องครูเต้ย
ไปแต่งหนัก
ที่ไหน ไปตอนไหน
สวยแล้วปกติฉันไม่สวยหรือไง
อยู่ตีราชพัฒน์เนี่ยค่ะ
ไกลไหม
พี่น้อง
vlog ไหนนี่
รีวิวเดี๋ยวพี่น้องซื้อ
โทนไหนนี่วันนี้
fierce มาก
วัน
วันนี้
แล้วบอกว่า
นี้
fierce เลย
แล้วบอกว่าวันนี้ fierce มาก
เวลามื่อมื่อนี้พี่น้องเขาบ้านเขาเรียนเลย
รอชม
ก็เสร็จของ
แต่หนูต้องแต่ง fierce วันเนี้ยงานผับ
เมืองเลยข่าวมากค่ะ
เราน่าจะขึ้นประมาณ
อันนี้นางเอก MV เรานะครับต้นบัตรต้นคิดฮอดนางเอก MV
แม่ไปใส่แม่แม่
แม่อยู่ข้างนอกค่ะ ใส่ว่าเฮาดี แล้วเป็นหยังเธอจังบ่เลือกเขาพี่จองเคยได้ยินเพลงนั้นไหม
เพลง
เด้งดึง เด้งดึง
ดึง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 พบรักหน้าเด้งดึงบอ
ดึงดึงดังดังกัน
บอ
มันมันมีอยู่
พบรักอะไรเด้งดึงอ่ะ
แม่ค่ะ ข้างในมีควันคนไป
ยังเราสิมาอย่างเว็บปันนี้
ประตูเปิดหนึ่งทุ่ม แต่เราแสดงแสดงปะ
ก็อยากไป
ปะหนูนำเลย
ไม่เคยเข้าไปเลย
หนูไม่เคยเข้า
หนูนำเลย เดี๋ยวให้น้องฮักแพงนำนะจ๊ะ
เอ้ย
อ่าพระเอกดิวนะครับ หนูนำเลย
โอ้เวทีอันมันอยู่นี่บ่
แมนขออนุญาตนะครับคุณพ่อ
กูไปเต้นได้บ่
ได้
เป็นจังไดวะ
ตื่นเต้นไหม
เอาพูดมาเป็นที่หน่อยบ่หน่อยดี
อันนี้เป็นบรรยากาศงานของเรานะครับบาสร้านแบบใหญ่ อันนี้เวทีนะครับ แพงมาแล้ว
ไม่น้อยนะเลยอ่ะ ตังว่าได้ยังกินอ่ะหรือว่ากินเขาอยู่
โอเคครับ ไปแล้วคืนนี้เจอกันที่เดอะซินบ้างเลยนะครับ
เจอกันที่เดอะซิตนะคะพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดอยู่ใกล้อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะคะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราวันนี้จะถ่ายรูปเซตเราให้ดูเนาะ
ได้ค่ะ
ตามคำ
เพราะว่าวันนี้
คำขอพ่อพ่อแม่แม่เยอะมาก
มีเวลา
ขอแบบรูปเซตแดนเซอร์น้องอ่ะ โอเคครับบ๊ายบาย
ได้
ขอรูปหน้าปกหนึ่งรูป